เฮ้ย อยากเล่น Minecraft แท้ๆจัง แบบว่าไปซื้อรหัสมือสองมาเล่นได้วันสองวัน ก็ถูกดึงรหัสเข้าเล่นไม่ได้อีกเลยปวดหัวจริงๆเลยอ่ะน้องๆ <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าน้องๆมีปัญหาเหล่านี้ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะพบกับเกม Minecraft ที่ดีที่สุดที่คุณเคยเจอครับ โย่เดี๋ยวทราบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่นกับหัวใจของคนอื่นทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยพีซเนี่ยก็จะมาสอนวิธีการซื้อเกม Minecraft แท้นะฮะท่านผู้ชมนะเป็น Minecraft Java Edition บนเว็บ minecraft.net นั่นเองนะท่านผู้ชมนะแต่พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเจ้าตัว minecraft.net นะฮะท่านผู้ชมนะ minecraft.net ลิงก์ในการซื้อของแท้นะท่านผู้ชม ขั้นแรกนะครับเมื่อเราทำการเข้าลิงก์มาแล้วนะฮะให้เราทำการกดไปที่คำว่า login นะฮะตรงนี้ มุมบนขวามือนะเห็นไหม login กดเข้ามาปุ๊บจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ปรากฏหน้าต่างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครรหัส ยังไม่ได้สมัครอีเมลอะไรนะฮะท่านผู้ชมนะ ให้ไปเลือกที่คำว่า sign up for free นะฮะตรงนี้นะ sign up for free นะตรงนี้กดคลิกไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการตั้งชื่อไปเลยนะครับ ก็พี่ก็จะใช้ชื่อพี่ละกันเนาะ Big Coke แล้วก็ตามด้วยตัวเลขสัก 2 ตัว 3 ตัวนะครับ พี่ก็เขียน 001 นะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วย at นะครับ Hotmail แนะนำให้ใช้ Hotmail นะครับ ห้ามใช้ Gmail เด็ดขาดนะฮะ ย้ำนะห้ามใช้ Gmail นะ กด next ครับ ทีนี้ปึ๊บ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างแบบนี้เป็น create password นะ ก็ตั้ง password ของเราลงไปนะ พี่จะตั้งไปนะครับ password ก็ใช้สัก 10 ตัวกำลังดีนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ นะครับ มันมีข้อจำกัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้เราใส่ตัวหนังสือประมาณ 8 ตัวหรือว่าตัวเลขก็ได้ 8 ตัวแล้วตามด้วยพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะฮะพี่จะใส่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตามหลังนะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ กด next ไปเลย จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะมันจะให้เลือกนะครับไทยแลนด์อันนี้เลือกไปแล้วให้เลือกวันเกิดเรานะครับ เราก็เลือกวันเกิดเราไปนะฮะ นี่โอเค กด next ฮะ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังสร้าง Account นะฮะ นี่เห็นไหม มันจะขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะฮะให้เราทำการกด next นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับท่านผู้ชมอ่านตรงนี้นะฮะ เห็นไหม pick to bed นะฮะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเราไม่รู้นะฮะมันคืออะไรให้เราทำการก๊อปตรงนี้ไปนะครับ นี่กดคลิกขวาก๊อปแล้วก็ไปที่ Google แปลภาษานะครับ กดแปลภาษานะฮะ นี่เลือกขนมปังนะครับ เห็นไหมเขาบอกให้เลือกขนมปังนะฮะ เลือกขนมปังเราก็กดเลือกขนมปังไปเลยนะครับ ครั้งหนึ่งอย่างนี้ปึ๊กรอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมาขึ้นปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะให้เราทำการนะครับ เลือกนะครับท่านผู้ชมนะเลือกลงไปนะครับ นี่เห็นไหมเลือกแบบรูปของเรานะฮะเราต้องการใช้รูปเป็นรูปอะไรพี่ก็ใช้เป็นรูปเจ้าตัวนี้ละกันเนาะอย่างนี้ง่ายดีนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อในเกมนะครับ จะเขียนคำว่า Big Coke ละกันเนาะ Big Coke ซ่านี่อย่างนี้นะฮะ แล้วกด Let's go นะฮะ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับกดคำว่า buy Minecraft นะเห็นไหม buy Minecraft ตรงนี้นะครับสีเขียวๆตรงนี้เลย buy Minecraft Java Edition นะครับกดไป1ครั้งนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะในส่วนต่อมานะครับให้เรากดไปที่คำว่า buy Minecraft นะฮะเห็นไหมตรงนี้นะครับ buy Minecraft นะกดติ๊กไปเลย1ครั้งนะฮะท่านผู้ชม นี่รอสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นมานะฮะ เช็คเอาท์อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมมันจะขึ้นมานะครับให้เลือกเป็นประเทศของเรานะครับอันนี้มันเลือกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเราจะเจอกับคำว่านะครับ credit number อันนี้ก็คือต้องใช้ credit card นะฮะท่านผู้ชมนะต้องใช้ credit card หรือว่าจะเลือกเป็น PayPal ก็ได้แล้วแต่น้องๆนะครับท่านผู้ชมนะใครที่ ไม่มี credit card นะฮะท่านผู้ชมนะก็ให้ใช้วิธีตามพี่ได้เลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยน้องๆต้องมีเจ้าตัวแอป True Money Wallet นะครับพี่เชื่อว่าหลายคนนี่มีแอป True Money Wallet อยู่แล้วนะฮะก็ให้เราทำการเปิดเจ้าตัวแอป True Money Wallet มานะครับจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการสมัครยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าระบบนะครับโดยประมาณอยู่ที่900 บาทนะฮะท่านผู้ชมเมื่อเติมเงินเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ให้เราทำการนะครับเลื่อนลงมานะครับ ก็ให้เราทำการนะครับไปกดที่ตรงคำว่ารายการโปรดเห็นไหมด้านบนฮะแล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับกดคำว่าดูทั้งหมดเสร็จปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับด้านล่างเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะเราจะเจอกับคำว่า บัตร Mastercard นะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมนะบัตร Mastercard นะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราทำการกดติ๊กขึ้นมา1ครั้งเลยนะฮะ กดมาเลยนะ Mastercard ปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะใครที่ยังไม่ได้เปิดบัตรเนี่ยก็ต้องเปิดบัตรก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเปิดบัตรให้เรียบร้อยใครยังไม่รู้วิธีเปิดบัตรดูด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้ได้นะครับเราก็จะทำการกดเปิดบัตรอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดคำว่าเปิดบัตรนะฮะเห็นไหมเปิดบัตรตรงปุ่มเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็กดคำว่าดูเลขนะครับดูเลขนะแล้วก็ใส่พินของเราลงไปมันจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะปรากฏหน้าต่างเป็นเลขบัตรของเรานะครับมันจะมีเลขบัตร16ตัวแล้วก็มีชื่อของเรามีวันหมดอายุแล้วก็เลข CVV นะท่านผู้ชมนะแค่เราใส่ลงไปนะครับเห็นไหมบรรทัดแรกเลยก็คือ card number นะครับใส่ลงไปเลยพี่ก็ใส่เลข card number ของพี่ลงไปนะครับ16 หลักนะ ปึ๊บจากนั้นก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะส่วนต่อมานะครับนะฮะ expiration เนี่ยนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะ MMYY ตรงนี้ให้เราใส่วันหมดอายุลงของเราลงไปนะครับของพี่เป็นเลขอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ส่วนต่อมานะครับก็ใส่เลข CVV CVV ก็คือจะมีเลขแค่3ตัวนะครับใส่ลงไปครับ แล้วก็ postal นะครับ postal ก็คือเลขไปรษณีย์นะครับท่านผู้ชมนะก็ใส่เลขไปรษณีย์ของตัวเองลงไปนะครับพี่ก็ใส่เลขไปรษณีย์ของพี่ลงไปเนาะ ที่ดึงนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่คำว่า Store Card นะฮะ ก็ให้เลือกคำว่า Store Card นะครับ Information ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า จากนั้นก็ให้เลือกที่คำว่า Purchase นะฮะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ กดเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ แนะนำนะท่านผู้ชมเติมเงินไว้นะครับ ประมาณ 900 ถึง 950 บาทนะครับ เติมไว้นะครับใน True Wallet นะ รอมันสักครู่หนึ่งมันกำลังซื้อนะครับ นี่มันจะขึ้นปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมารอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับมันจะส่งเลข OTP มาที่มือถือของเรานะครับ ก็ให้เราทำการใส่เลข OTP ของเราลงไปนะเห็นไหม ใส่ลงไปเลยนะเมื่อกี้นี้มันเลขอะไรแล้วก็ใส่ลงไป นี่จากนั้นนะครับก็ให้กดที่คำว่า submit นะครับ ตรงนี้นะปึ๊บแล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น SMS เพื่อที่จะยืนยันในการซื้อขายเรานะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับมันจะไปหักเงินในเจ้าตัว True Money Wallet ของเราในมือถือนะครับ รอมันสักครู่หนึ่งแต่เงินต้องพอนะถึงจะซื้อได้นะครับ เติมไว้สัก 900ถึง950 บาทนะครับ นี่มันจะหักเงินเราเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่เสร็จสิ้นเลยนะครับ เห็นไหม934 บาทนะครับ จากนั้นกดไปที่คำว่า set up your Minecraft profile นะฮะ ชื่อหนึ่ง อันนี้เป็นการซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะ ให้เราตั้งชื่อนะครับ พี่จะตั้งชื่อใหม่เลยนะครับ ดีๆ เอา Big Coke ซ่า Big Coke ซ่า007 นี่เขาที่ นะครับ กดthat is me นะฮะ ตรงนี้กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็รอมาสักครู่หนึ่งนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการเลือกไปที่คำว่า download launcher นะครับ มันก็จะขึ้นมาที่มุมบนขวามือหรือด้านล่างซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ กดเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการซื้อแท้นะแนะนำให้ซื้อแท้เพราะว่ามันจะหมดปัญหาเรื่องการเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้เลยนะฮะ กดติ๊ก I have read นะฮะ แล้วก็กด install นะครับ กด yes ฮะ นี่ แล้วก็รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับเลือกไปที่คำว่า click to open the Microsoft Store นะฮะตรงนี้เลยนะครับ click to อย่างนี้นะฮะมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเลยนะครับ บนเจ้าตัว Windows ของเรานะฮะถ้าใครขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดคำว่า get ไปเลยนะครับ กด get ไปเลยนี่ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ลงเครื่องของเรานะฮะโอเคนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบเจอปัญหาว่าพี่มันดาวน์โหลดนานจังเลยนะครับ ให้ทำตามพี่นะครับ ไปกดปุ่ม start ด้านล่างนะครับ เห็นไหมด้านล่างซ้ายมือนะครับ กด start ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ search คำว่า Windows Update นะฮะ setting ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะฮะให้เราทำการกด resume update นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ให้มันอัปเดตทุกอย่างให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่รอมาสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมนะจากนั้นให้เราทำการกด restart 1 ครั้งนะฮะ restart เลยนะครับ นี่แล้วเครื่องเราจะ restart เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอมันเปิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่นะฮะเพื่อให้มันไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับน้องๆหลังจากที่เราอัปเดตนะครับ Windows เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ให้เราทำการนะครับมาที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Microsoft Store นะฮะท่านผู้ชมนะจะขึ้นคำว่า Microsoft Store มาอย่างนี้ก็กดติ๊กเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่มุมขวามือนะครับ มุมขวามือนะ จุดๆนะ เปิดติ๊กขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า My Library นะฮะ นี่ปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมานะครับอย่างนี้นะฮะให้เราไปเลือกที่คำว่า install it นะฮะ install it นะฝั่งซ้ายมือนะครับ install it นะดูนะนี่มันจะขึ้นเข้ามาอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราจะเห็นคำว่า Minecraft นะท่านผู้ชมเห็นไหม Minecraft นะครับก็ให้เราทำการกดนะท่านผู้ชมนะ ให้จุดตรงจุด 3 จุดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่านะครับ pin to start นะฮะ pin to start นะครับ แล้วก็เลือกอีกหนึ่งครั้งก็เป็น pin to taskbar นะฮะท่านผู้ชมนะกด yes นะครับนี่ปึ๊บนะครับ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับด้านล่างเห็นไหม รูป Minecraft ขึ้นมาเลยด้านล่างของเรานะครับ กดติ๊กขึ้นมาได้เลย จากนั้นนะครับให้เราทำการล็อกอินนะฮะท่านผู้ชมนะล็อกอินอันที่เราซื้อมานะครับ ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะให้เราไปเลือกที่มุมซ้ายมือบนนะครับ ตรงนี้นะครับจากUnited States English นะฮะเป็นเลือกเป็นภาษาไทยนะครับนี่เห็นไหมประเทศไทยตรงนี้เลือกไปอย่างนี้นะครับนี่ นะฮะต้องการช่วยแปลอะไรอย่างนี้ก็กดออกไปได้เลยนะครับ มันแปลไปแล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วให้เราทำการนะครับกดเข้าสู่ระบบ Microsoft นะฮะตรงนี้ปุ๊บนะครับเรารอมันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่จากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะรอมันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูรายละเอียดฤดูร้อนกำลังจะมาถึงอะไรพวกนี้นะครับ กดออกไปได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบว่า ของเราแล้วนะครับ เต็มตัวแล้วนะฮะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับ 1.18.2 นะฮะท่านผู้ชมนะนี่เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ นี่เราก็จะได้พวกสกง skin นี่เดี๋ยวเราลองไปกดเล่นดูนะครับ ลองกดเล่นดูนะฮะกดเล่นไปเลยนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะลองดูกัน ก็แนะนำให้ซื้อของแท้แหละถูกต้องแล้วนะครับ เพราะของแท้มันก็ไม่ได้แบบราคาแพงมากนะครับ น้องๆก็เก็บเงินอีกสักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราจะได้ในส่วนของไม่ต้องไปเสี่ยงกับ การเจอไวรัสนะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่เล่นเถื่อนนะระวังไว้ให้ดีนะครับ ไวรัสนะครับอาจจะแฝงมานะครับท่านผู้ชมนะ อย่างที่ 2 ก็คือไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ ที่จะไปนั่งหาแล้วก็ปวดหัวกับการโดนแฮ็กรหัสนะฮะหรือว่าการดึงรหัสคืนนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ไปซื้อราคาถูกๆมานะครับ อย่างที่ 3 คือสนับสนุนผู้พัฒนาอย่างจริงจังนะท่านผู้ชมนะการที่เราซื้อของแท้เนี่ยก็จะทำให้ผู้พัฒนาเนี่ยมีเงินนะครับแล้วก็ไปพัฒนาระบบต่างๆ ในตัวเกมของเราให้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะก็เป็นการช่วยทั้งผู้พัฒนานะครับแล้วก็ทำให้เราได้เล่นเกมอย่างปลอดภัยนะฮะและคอมพิวเตอร์เราก็ไม่ต้องเสี่ยงติดไวรัสอีกเหมือนกันนะฮะ เฮ้เฮ้ boy มาแล้วว่าคนดูดูดิครับน้องๆ อันนี้พี่ก็โหลดเสร็จสิ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดหน้าจอใหญ่นะฮะเห็นไหมหน้าจอใหญ่ไปที่มุมบนขวามือนะครับนี่กด maximum จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ มาท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเล่นแบบ single player ดูนะฮะ นี่มาแล้วคนดูเฮ้ยอ่ะ แต่มันไม่ค่อยลื่นว่ะทำไมมันไม่ลื่นวะคนดูดูดิ เป็นไง แรมบอยไหม อันนี้เล่น แล้วนะฮะคนดูนะ นี่เอาไม้มา Wait you the fuck boy นี่มาแล้วมาแล้ว Nice nice bro ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็เฮ้ยถือว่าโอเคนะในของแท้เรานะครับนี่เห็นไหมแต่ผมว่ามันก็ยังมีภาพแหลกๆอยู่ โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวิธีการซื้อเกม Minecraft นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาสอนวิธีการลง mod นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับก็ฝากด้วยกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอย่างนี้กันในช่องเพราะเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า